สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอในของ iPad นะคะ เครื่องนี้เป็น iPad Gen เจ็ด นะคะ จอในของลูกค้านะคะ สีจอเพี้ยนนะคะ นี่นะคะ
นี้ก็เป็น
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี้สัมผัสนะคะ
สีฟ้า
หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
สีเหลือง
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสีจอนะคะ สีจอ นี่นะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีดีพิเซล แล้วก็ไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลนะคะ ไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ทัชสกรีนนะคะ
นี่เป็นจอเก่าที่ลูกค้า
ทัชสกรีนได้นะคะ
ด้านหลังเป็นปุ่ม นี้จะเป็นนี้
โอเค
สี
ประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ